ขณะนี้ก็ทีมกู้ภัยนะครับได้ไปยืนที่ ตรงที่รื้อที่ตึกถล่มนะครับเพื่อไว้อาลัยให้กับผู้วายชน นี่ครับกำลังยืนรอบนะฮะ ตรงซากอาคารที่รื้อออก เพื่อไว้อาลัย สังเกตตรงเสาร่มสีแดง สีส้มนะมี ซากนะ เป็นเสาตอหม้อนะครับ ที่ยังไม่รื้อเนาะ วางดอกไม้นะครับหลังจากมีพิธีไว้อาลัยเสร็จนะ ก็วางดอกไม้นะ ไว้ที่ ตรง บริเวณ รอบๆของตัวอาคารนะครับ
ขอบคุณสื่อมวลชนด้วยนะครับที่นำภาพนี้เผยแพร่ให้กับประเทศไทยของเรานั้นได้เห็นระบบบูรณาการในรูปแบบของการแสดงสัญลักษณ์นะครับของผู้วายชนนะครับ วันนี้เราขอบคุณประเทศไทยกรุงเทพมหานครขอบคุณทุกภาคส่วนขอบคุณทุกภาคภาคีนะครับเราเหลือนิดเดียวนะครับเราจะปิดจ็อบตรงนี้และเราจะส่งคืนพื้นที่ให้กับผู้เกี่ยวข้องนะครับในส่วนของกรุงเทพมหานครกราบขอบ กับพี่น้องทุกท่านฝากขอบคุณประชาชนทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจทุกรูปแบบของการบูรณาการที่เราเห็นนั้นนะครับถือว่าเป็นไปตามระบบนะครับตามอำนาจหน้าที่และตามกฎหมายซึ่งวันนี้นะครับต้องกราบขอบคุณนะครับกับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับที่ได้นำภาพตรงนี้นะครับไปเผยแพร่ให้กับทุกท่านได้รับทราบจากการที่เราเจตนาดีของหน่วยงานของกรุงเทพมหานครและภาคภาคีนะครับภาคมูลนิธิที่เราร่วมกันนะครับ
นะครับยืนไว้อาลัยให้กับผู้วายชนเนาะ ตึกถล่ม ระวางดอกไม้รอบๆอาคารตึกถล่มนะฮะ เพื่อส่งดวงวิญญาณให้ เขาเหล่านั้นได้ไปสวรรค์ ไปสู่สุคตินะครับ หลังจากพิธีการทำบุญตักบาตรแล้วนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวัน อีกหนึ่งวันนะครับ หลังจากการค้นหาการรื้อซากติดเสร็จสิ้นนะครับ ด้านหน้าก็ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะ เจ้าที่กู้ภัย
30 15 20หวัดเดี๋ยวจะตกลงไป
ก็เป็นภาพบรรยากาศแห่งความทรงจำครับทุกคน นะวันนี้นะก็ถือว่าพิธีการต่างๆเสร็จสิ้นแล้วนะครับแล้วก็วันที่15ทาง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็จะนะครับ คืน ตึกให้กับสตงเนาะไม่ว่าจะเป็นทางกทมทางกู้ภัย นะครับหลังจากค้นหาเสร็จสิ้นแล้วนะครับ นี่ฮะก็มีดอกไม้นะครับ วางเพื่อแสดงความไว้อาลัยให้กับผู้วายชนในตึกถล่มครั้งนี้ ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ก่อนเก็บข้าวเก็บของออกเดินทางกลับนะครับทีมกู้ภัย ก็ถือว่าภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว เดี๋ยวไว้แค่ความทรงจำครับทุกคน